ต่อไปข้อ 95 ค่ะ In 1957 In 1975, the French started a commission which tried stopping and even gave fines for the use of English words. บอกในคศ 1975 ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ได้เริ่มโครงการเริ่มงานที่ try stopping คือที่พยายามที่จะหยุดการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ try stopping และตรง and even give fines เนี่ยค่ะ เป็นตัวขยายเพิ่มเติม เราก็อ่านประโยคให้จบหลักให้จบก่อนว่าใจความหลักเขาต้องการสื่ออะไร แล้วค่อยมาอ่านที่ขยายก็คือ ในคศ 1975 เนี่ย ประเทศฝรั่งเศสพยายามที่จะหยุด stop อะไรล่ะ stop การ the use of English word คือ stop การใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ ส่วนไอ้วงเล็บที่พี่วงเล็บไปที่มันขยาย and even give fine for ก็คือได้พยายามจะหยุด และก็ยังแบบรวมไปถึงกระทั่งแบบได้มีการปรับด้วยในการ ถ้าสมมติใครใช้อังกฤษก็จะมีการปรับด้วย ก็คือพยายามหยุดแล้วก็บอกว่าหยุดไอ้วิธีพยายามหยุดของเขาแหละ มีการเก็บภาษีด้วยนะ เป็นการขยายเพิ่ม เอ้ยเป็นการเก็บค่าปรับด้วยนะคะ มันเป็นการขยายเพิ่ม ดังนั้นข้อนี้มันผิดอะไรล่ะ In 1975 French started ใช้เป็น verb past tense ก็คือเป็น verb ช่อง 2 เป็น past tense เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ในอดีตค่ะ ในคศ 1975 เป็นอดีตก็คือฝรั่งเศสได้เริ่มเนี่ย คือเหตุการณ์มันจบไปแล้ว แล้วก็ตอนปัจจุบันก็ไม่มีผลแล้ว เป็นการพูดถึงเรื่องในอดีตชัดๆเลย ใช้ past tense verb 2 ได้นะคะ เพราะงั้นข้อ 1 ถูกค่ะ แล้วก็เราข้ามข้อ 2 กันก่อนแต่มาดูที่ข้อ 3 แล้วก็ even give fine ก็คือมีการให้จ่ายค่าปรับด้วย give fines คือค่าปรับข้อ 3 ก็ถูกนะคะ ข้อ 4 the use of English ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษ the use ก็คือใช้เป็นว่าการใช้คำศัพท์อังกฤษข้อ 4 ก็ถูกค่ะ ข้อที่ผิดก็คือข้อ 2 แล้วมันผิดอย่างไรล่ะ มันผิดตรงนี้ค่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องจำที่เป็นเรื่องที่ต้องรู้ไว้นะคะ เพื่อที่จะทำข้อสอบได้ คือเกี่ยวกับการใช้ศัพท์คำว่า try เนี่ย มันมีใช้ได้สองรูปแบบค่ะ ก็คือถ้าเป็น try to do กับ try doing ความหมายมันจะต่างกัน Try to do คือพยายาม Try doing คือลองนะคะ อันนี้คือที่ต้องจำไว้ try to do คือพยายาม try doing คือลอง ข้อนี้เขาต้องบอกเขาต้องการว่าฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะหยุดการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ฝรั่งเศสพยายามที่ไม่ใช่ฝรั่งเศสเนี่ยลองจะหยุดใช้ภาษาอังกฤษมันคงไม่ลองอะค่ะ เป็นนโยบายของรัฐคงไม่ลองก็ต้องเป็นพยายาม ดังนั้นจะใช้ try stopping ได้ไหม ก็ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเป็น try to stop ค่ะ ดังนั้นข้อนี้คือต้องแปลความหมายว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการลองหรือพยายาม แล้วก็ต้องจำให้ได้ว่ามัน try to do คือพยายาม try doing คือลองนั่นเองค่ะ ข้อ 95 ก็แก้ตรง try stopping เป็น try to stop คือพยายามจะหยุดการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ